ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจจากช่องพลังใจดูดวงนะครับในช่วงเมษายนนี้เป็นพลังงานแห่งความกตัญญูนะดังนั้นเนี่ยในช่วงเดือนเมษากลับหาพ่อหาแม่ญาติพี่น้องของเราเพื่อเสริมสร้างความสุขเสริมสร้างพลังใจก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับในคลิปนี้คลิปการเงินนะครับเราก็จะมีไพ่น้องใหม่นะครับสองชุดเลยนะครับอย่างที่เห็นอย่างโดดเด่นนะครับด้านหลังที่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับเป็นไพ่สิทธิกริยะนะครับจะเป็นไพ่ที่มีความหมายเกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเป็นการที่เรามาเสริมในเรื่องของพลังงานนะครับจะดูคู่กับไพ่ยานโลกนะและไพ่เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับก็จะเป็นไพ่พักใจซึ่งทางทีมงานคุณเต้พลังใจและรวมถึงคุณเต้พลังใจด้วยนะร่วมกันสร้างไพ่พักใจนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะเสริมพลังงานในเรื่องของการกระทำต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในคลิปเดือนเมษายนนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าเงินช่วงนี้เราจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วโชคลาภของเราหรือโชคของเราเนี่ยจะโดดเด่นไปทางด้านไหนนะครับสิ่งที่เราควรที่ต้องระวังในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินโชคลาภต้องระวังเรื่องอะไรนะ และสำคัญเลยนะครับเลขมงคลนะเลขมงคล Lucky Number จะเป็นเลขอะไรเสริมดวงในเลขตัวไหนและจะเสริมเราได้อย่างไรมาดูกันเลยดีกว่าครับ การเงินของคนเกิดวันพฤหัสดูซิว่าการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูในเรื่องของอดีตนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของเอ่อมองเห็นความเป็นไปได้ในเรื่องของการเงินมองหาช่องทางแล้วก็ในเรื่องของการสร้างความรู้สร้างความสามารถสร้างเงินสร้างทองให้มากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังมีความกลัวบ้างนะครับในเรื่องของการเงินที่เออมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้างในบางเรื่องนะในปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการเริ่มทำได้ดั่งใจได้มากขึ้นแล้วก็ช่องทางต่างๆเริ่มมีมามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการเงินเสี่ยงต่างมันเริ่มดีขึ้นนะครับจากการที่เราเออค่อยๆจัดการค่อยๆเป็นค่อยไปในบางเรื่องที่เราอาจจะมีในเรื่องของการปรับใจสร้างความรู้สึกที่ดีเราก็สิ่งที่เราทำเราจงทำให้ดีที่สุดนะในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของการเงินหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆจัดการค่อยๆเป็นค่อยไปในสิ่งที่มัน จะทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของโชคนะครับจะโดดเด่นในทางด้านไหนนะครับในเรื่องของเอ่อการเงินนะดูซิเราจะมีโชคด้านไหนบ้างพลังงานจะส่งผลที่จะโดดเด่นในเรื่องอะไรนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเอ่อ ผู้คนนะครับในเรื่องของงานนะในเรื่องของการได้รับการความสนับสนุนนะผู้หลักผู้ใหญ่ไปขึ้นเป็น ซี อี โอ เนี่ยแสดงว่ามีเรื่องของการที่เราได้รับพลังงานนะในเรื่องของการรับการสนับสนุนช่วยเหลือโชคมากับผู้คนแต่เน้นไปในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือให้เราเนี่ยได้รับในเรื่องของเงินทองโอกาสการงานโอกาสการเงินนะครับก็มีโอกาสที่จะมีเข้ามาให้เราเนี่ย สามารถที่จะขยับขยายทำอะไรหลายอย่างได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเราดูซิว่าและช่องทางการเงินเนี่ยมันจะมาจากทางไหนได้บ้างนะครับ ในเรื่องของช่องทางการเงินนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้คนนะครับแล้วก็จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยแต่ว่าต้องดูอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะครับในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเราด้วยเช่นกันในเรื่องของการเงินที่กำลังมีเข้ามาในเรื่องของการจัดการการกระทำต่างๆความรู้สึกต่างๆทุกอย่างที่เราต้องมีการฝึกฝนฝึกปรือความรู้ความสามารถต่างๆทุกอย่างมันจะเริ่มดียิ่งขึ้นนะครับเมื่อเรามีการจัดการแก้ไขแล้วก็มีความเก่งกาจในเรื่องของการกระทำในเรื่องของความรู้ความสามารถได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดเจนว่าได้รับการที่มันมีการเซ็นสัญญานะครับมีในเรื่องของการได้รับเ, เมื่อเรากระทำโปรเจกต์ต่างๆหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรต่างๆมันจะเกิดความสำเร็จจากความมั่นใจและไม่ต้องไปกลัวอะไรมากนักกับสิ่งที่มันเป็นไปนะครับดูซิช่องทางต่อไปมีช่องทางอะไรอีกไหมช่องทางที่สองไพ่ขึ้นว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเป็นการช่วยเหลือนะครับเป็นการเป็นการช่วยเหลือคนรอบข้างนะมันทำให้นำมาสู่ในเรื่องของเงินทองนะครับนำมาสู่ในเรื่องของการกระทำที่มันเกิดในเรื่องของเสริมเงินเสริมทองกับตัวเรานะครับมันมากับผู้คนมากับการที่เราไม่ได้คิดอะไรอะไรมากเพียงแค่อยากจะไปช่วยเพื่อนเพียงแค่อยากที่จะไปช่วยธุรกิจคนรู้จักนะครับมันกลับกลายทำให้เราได้สร้างทรัพย์สร้างเงินสร้างทองจากคนช่วยเหลือนะกับการช่วยเหลือคนนะครับอีกทิศทางหนึ่งดังนั้นเนี่ยในทางในสองช่องทางเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนเราก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ต้องมีความมั่นอกมั่นใจในความรู้ในความสามารถของตัวเราจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้ความไม่มั่นใจบางทีมันทำให้เราชะงักว่าเอ๊ะจะทำดีไม่ทำดีเออเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ ในเรื่องของการกระทำต่างๆนะในเรื่องของความคิดจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างนะเมื่อเรามีความมั่นใจเนี่ยเออทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้ด้วยนะครับเราดูซิว่าสิ่งที่เขาที่เราควรระวังนะเขาควรระวังในเรื่องของการเงินนะครับเราต้องระวังเรื่องอะไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของใจการใช้เงินนะเออในช่วงนี้ระวังเรื่องของการที่เรามีการที่ เอาเงินออกไปด้วย ความรู้สึกนะอารมณ์ตัวเรานะมีการใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับไพ่ขึ้นว่ามันมีการใช้เงินตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไปและมันทำให้เวลาเราจะหาเงินมันไม่เพียงมีไม่เพียงพอและปัญหาต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้เยอะเลยทีเดียวต้องระวังให้ดีในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยที่เราจะต้องมีการจัดการและปรับระบบระเบียบที่ดีนะครับเราคิดว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดในเรื่องของการเงินนะครับอย่างไรได้บ้างนะครับเราจะดูในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดพลังงานในเรื่องของการกระทำ แล้วก็ดูในเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์การมูนะครับมูอย่างไรให้การเงินปัง ในเรื่องของการกระทำไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าการตัดสินใจแล้วก็การร่วมมือนะครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจให้เกิดความสำเร็จนะครับในช่วงช่วงนี้ในเรื่องของการสร้างแรงดูดหมายถึงการปรับตัวเราให้ดีก่อนในเรื่องของจิตใจการที่เราจะลงมือทำร่วมธุรกิจกับใครหรือว่าทำเงินกับใครเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเป็นการตัดสินใจในปัจจุบันหากเรามีจิตใจที่มันทุกข์ร้อนจิตใจที่มีความกังวลมันทำให้เราตัดสินใจเนี่ยได้ผิดพลาดอันนี้ต้องระวังให้ดีดังนั้นแล้วเนี่ย ในห้วงช่วงนี้มันมีเรื่องของอารมณ์การจัดการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินการใช้จ่ายต่างๆไพ่ขึ้นว่าในเรื่องรายจ่ายเนี่ยมันมาจากในเรื่องของการที่เราไปกินไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นอันนี้ต้องระวังนะครับแต่ไอ้การที่เราไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ยทำให้เป็นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการพูดคุยธุรกิจไปด้วยนะครับในการที่เราดึงดูดพลังงานที่ดีในการที่จะหาเงินหรือหาช่องทางที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็จะมีโอกาสที่จะได้ออกเดินทางแล้วก็ได้พบเจอโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ ดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในช่วงนี้ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่ได้รับพลังงานที่ดีนะแล้วก็ขึ้นไปในเรื่องของพระพุทธไปถึงการเจรจาการพูดคุยผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นพระแม่ธรณีมาถึงการอุทิศบุญนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาไพ่ขึ้นเป็น ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเราและรวมไปถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเราที่ต้องมีการอุทิศบุญให้เพื่อจะส่งเสริมให้ในเรื่องของการเงินเรื่องของโชคของเราดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเรื่องอะไรร้ายๆเรื่องอะไรที่ไม่ดีเรื่องอะไรที่เป็นอุปสรรคมันจะทำให้คลี่คลายจิตใจตัวเรามันฟื้นคืนและดียิ่งขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลกลัวนะในเรื่องของการกระทำก็ดีในเรื่องของสิ่งที่เราเป็นก็ดีทุกอย่างเนี่ยมันก็มีหนทางมีช่องทาง ให้มันเป็นทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันเกิดจากการกระทำของตัวเรานะครับ เรามาดูซิว่าและไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับในเรื่องของการกระทำในเรื่องของสิ่งที่เราเป็นนะในเรื่องของการเงินทุกอย่างมันก็มีทางแก้เสมอนะครับโอเคในเรื่องของการเงินนะไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วเราทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถปัญหาต่างๆมันก็จะลดน้อยตัดทอนหายออกไปนะครับเรื่องการใช้เงินก็ต้องระวังนะในเรื่องของการที่คุมการเงินให้ดีอย่าใจร้อนในในการกระทำในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดความสำเร็จด้วยสติแล้วก็ปัญญาดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสต่างๆมันเริ่มมีเข้ามาแต่ระวังเรื่องของจิตใจจะพานทำให้เปอร์เซ็นต์มันตกลงได้ด้วยเช่นกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของเลขมงคลก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพลังใจดูดวงด้วยนะครับจะได้เป็นพลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากเลยนะครับ เลขมงคลของคนเกิดวันพฤหัสดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ดเลขศูนย์นะแล้วก็ขึ้นเป็นเลขเก้าเลขศูนย์เลขเก้านะครับแล้วก็เลขเจ็ดเลขศูนย์นะครับเป็นเลขมงคลของเราในช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นสิริมงคลเป็นพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเทพเทวาที่ดูแลรักษากายสังขารจิตใจของตัวเราให้เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีเมื่อเรานำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวเรานะครับจดใส่กระดาษก็ได้นะครับทำไวเปอร์ส่วนตัวก็ได้เอาไว้ติดตัวนะเพื่อจะคุ้มครองปกป้องกันภัยแล้วก็เสริมความที่เราจะได้มีเงินนะครับมีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันเป็นพลังใจให้นะครับ